สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ จูด เบลลิงแฮมซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดอาจจะโดนแบนยาวนะครับ สี่ถึงสิบ เกมเลยก็เป็นไปได้ ถ้าหากพบว่าเขามีความผิดจริง จากการที่ไปใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับทางด้านเมสันกรีนวูดนะครับ เพื่อนร่วมชาติอังกฤษนี่แหละครับ ทางด้านเกตาเฟ่นี่ได้มีการร้องไปที่ลาลิก้านะครับ หลังเกมที่เรอัลมาดริดเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้สองประตูต่อศูนย์ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยระหว่างเกมนี้ก็มีการจับภาพได้นะครับว่าจูดเบลลิงแฮมนี่ไปใช้คำไม่สุภาพกับทางด้านเมสันกรีนวูดก็มีการพูดถึงกันอย่างมากครับ ไม่มีการบันทึกไว้เป็นเสียงที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าใช้วิธีการอ่านปากกันเอานะครับ แต่ว่าทางฝั่งของเกตาเฟ่นี่ก็ยื่นไปให้ลาลิก้าพิจารณาแล้ว และลาลิก้านี่ก็กำลังมีการสืบสวนสอบสวนกันอยู่ นี่ก็มาจากทางด้าน อี เอส พี เอ็น นะครับ บอกว่าถ้าหาก จูดเบลลิงแฮมเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงเนี่ย เขาจะโดนแบนทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา สี่ เกม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การลงโทษขั้นสูงสุดที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ก็คือจูดเบลลิงแฮมจะโดนแบนยาวถึง สิบ เกมครับ โห สิบ เกมนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะหายไปทั้งฤดูกาลเลย ทั้งฝั่งของทางด้านจูดเบลลิงแฮม แล้วก็ฝั่งของเมสันกรีนวูดนะครับ แล้วก็ตัวแทนของทั้งสองสโมสรนี่ยังไม่ได้มีการออกมาพูดอย่างเป็นทางการนะครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้ก็รอคำตัดสินไปก่อนนะครับว่า ลาลิก้านี่จะมีการพิจารณาออกมาเป็นเช่นไร แต่ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการสืบสวนสอบสวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรอัลมาดริดนี่เอาด้วยนะครับ ต้องการอยากจะเซ็นสัญญาคว้าตัวแมทไทเดลิสนักเตะกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีม ดิเฟนซ่าเซนทรัลนะครับ ระบุว่ายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าต้องการที่อยากจะเสริม นักเตะในตำแหน่งกองหลังนะครับในฤดูกาลหน้า และก็มองว่าเดลิสมีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าไม่ใช่แค่ลอสบลังกอสทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ต้องการอยากจะได้เดลิสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกก็ให้ความสนใจอยากจะได้กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ด้วย แถมตามรายงานยังระบุนะครับว่าเดลิสนี่มีโอกาสจะย้ายไปอยู่กับเรดเดวิลมากกว่า เพราะว่าเขาเคยทำงานร่วมกันกับเอริกเทนฮากสมัยที่อยู่ที่อาแจ็กซ์นะครับ เป็นคนค้นพบความสามารถของทางด้านเดลิสครับ อนาคตของเดลิสนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้คงจะไม่ได้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไป จริงๆแล้วก็เกือบที่จะได้ย้ายออกจากทีมตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับ นอกเหนือจากทางด้านเรอัลมาดริดนอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าต้องการอยากจะได้เดลิสนะนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหละเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอให้กับเดลิสในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แต่ว่าตัวนักเตะปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นในลีกเอิงครับ โดยเขามองนะครับว่าคุณภาพของลีกเอิงเนี่ยแหมมันมันมันสู้ลีกอื่นไม่ได้นะนะครับ ถ้าพูดถึง top ห้า ลีกของยุโรป ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันนะครับ ระหว่างทีมในพรีเมียร์ลีกก็คือแมนยูและก็กับทางด้านเรอัลมาดริดนี่แหละ ข่าวดีของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับบราฮิม ดีอาซนักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดนเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ แปดสิบสี่ ครับเกมที่ทางด้านเรอัลมาดริดเอาชนะอาร์แบไลป์ซิกไปได้ หลังเกมนี้ก็วิตกกังวลกันนะครับว่าเอออาการบาดเจ็บของเขานี่จะหนักหนาสาหัสยังไงถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี่จะมีความเชื่อมั่นนะครับว่าเขาไม่น่าที่จะมีการอาการบาดเจ็บที่รุนแรงครับปรากฏว่าล่าสุดนะครับ ดิอาริโอ อาร์ซีออกออกมาระบุนะครับว่าหลังจากที่คุณหมอได้มีการตรวจดูเรื่องของสภาพร่างกายของบราฮิม ดีอาซนะครับดูเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบราฮิม ดีอาซสามารถที่จะลงเล่นได้นะครับในสุดสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีจูดเบลลิงแฮมอยู่แล้วนะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บก็ให้ทางด้านบราฮิม ดีอาซนี่แหละครับลงมาทดแทน แถมตอนนี้ดีอาซอีกก็กลับมา train กับเพื่อนๆร่วมทีมได้แล้วด้วยนะครับก็ถือว่ารอดตัวไปครับไม่มีจูดเบลลิงแฮมแต่ว่าก็มีทางด้านบราฮิม ดีอาซถ้าไม่มีบราฮิม ดีอาซอีกคนนี่แหมงานนี้นี่ปวดหัวแน่ครับสำหรับทางด้านคาร์โลอันเชลติช่วงนี้นี่ก็ปวดเสียนเวียนเกล้ากับนักเตะในตำแหน่งกองหลังอยู่แล้วนะครับอาจถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีครับ หลังจากที่อังเดรลูนินนี่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับในฤดูกาลนี้เรอัลมาดริดนี่ก็เตรียมที่จะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาก่อนหน้านี้นี่อังเดรลูนินเกือบที่ได้ย้ายออกจากทีมไปแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เรอัลมาดริดไปเอาเกป้าเข้ามาทดแทนครับ ทิโบกูตัวมีปัญหาการบาดเจ็บไปเอาเกป้ามาอังเดรลูนินก็ไม่พอใจเลยครับบอกเฮ้ยเขาก็เป็นผู้รักษาประตูมือสองอยู่แล้วทำไมไม่เชื่อใจเขาไปเอาเกป้ามาแล้วก็แล้วก็ให้โอกาสเกป้าลงสนามช่วงแรกเกป้าก็ทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าพอเกป้ามีปัญหาอาการบาดเจ็บลูนินได้ลงเล่นแล้วทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับเกป้ามีโอกาสลงสนามบ้างแหมแต่ว่าก็หลุดครับลูนินก็กลับมายืนในตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับอย่างต่อเนื่องแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุดครับเกมที่พบกับทางด้านอาร์แบไลป์ซิกโอ้โหเรียกว่าโชว์ super save อะนะถ้าหากไม่ใช่อังเดรลูนินเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสกอร์นี่จะจบลงด้วยชัยชนะของเรอัลมาดริดหรือเปล่าครับในเกมดังกล่าวหลังจากจบเกมนั้นนี่คาร์โลอันเชลติก็ออกมายกย่องอังเดรลูนินมากๆนะครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของเขาครับ happy มากเลยนะครับไม่มีปัญหาแล้วนะในเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตู อังเดรลูนินนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่เพิ่งจะมีอายุแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองสำหรับผู้รักษาประตูชาวยูเครนครับเขาต้องการที่อยากจะลงเล่นกับเรอัลมาดริดต่อนะครับแล้วตอนนี้นี่คือต้องการที่อยากจะแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งกับทางด้านทิบัวคูตัว เรอัลมาดริดก็ happy ครับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ถ้าหากสามารถต่อสัญญากับลูนินได้ก็ไม่ต้องไปหาซื้อนักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูคนอื่นเข้าสู่ทีมนะครับมือหนึ่งกับมือสองนี่ถือว่าไว้วางใจได้อยู่แล้วครับ ทิวาคูตัวนี่ก็ใกล้ที่จะกลับมาลงสนามให้กับเรอัลมาดริดได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการฝึกซ้อมบ้างแล้วคาดว่านะครับอาจอาจจะได้เห็นในช่วงเดือนมีนาคมนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับทางด้านทิบัวคูตัวหลังจากนั้นก็ค่อยมาดูนะครับว่าฝั่งของคาร์โลอันเชลตินี่จะเอายังไงครับระหว่างคูตัวกับลูนิน เรื่องของทางด้านอัลฟองโซเดวิสบ้างนะครับ นักเตะฟูลแบ็กของบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นนี่ก็แพ้พลิกล็อกไปนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางด้านลาซิโอครับ และอีกหนึ่งเกมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจนถึงนัดที่สองนี่ ผู้จัดการทีมของบาเยิร์นมิวนิกจะยังคงเป็นโทมัสทูเคิลอยู่หรือเปล่าเราไม่ได้พูดถึงโทมัสทูเคิลนะครับ พูดถึงทางด้านอัลฟองโซเดวิสดีกว่าครับเดวิสนี่ unhappy ครับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับบาเยิร์นมิวนิกในเวลานี้ ยังคงเหลือสัญญาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกไปจนกระทั่งถึงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นนะครับบาเยิร์นมิวนิกต้องการที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาถ้าหากต่อสัญญาใหม่กับเดวี่ไม่ได้ก็พร้อมที่จะแยกทางกัน มีการพูดคุยกันอยู่บ้าง แต่ว่าอัลฟองโซเดวี่ต้องการอยากจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ สิบสาม ล้านยูโร ตรงนี้บาเยิร์นมิวนิกนี่ยังลังเลนะครับ ยังไม่กล้าที่จะให้ครับ ถ้าหากบาเยิร์นมิวนิกไม่สามารถจะตกลงกับอัลฟองโซเดวิสได้ เดวี่ก็ต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับเรอัลมาดริด นี่มาจากทางด้านมาก้านะครับ บอกว่าเดวี่นี่ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากเขาไม่ได้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาจะย้ายมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า สำหรับนักเตะฟูลแบ็กฝั่งซ้ายคนนี้นี่ราคาตามตลาดนะครับ Transfer Market นี่อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับ คุ้มไหมสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดครับ หลังจากที่มีรายงานข่าวออกมาบอกว่าเรอัลมาดริดนี่ให้ความสนใจต้องการอยากจะได้ตัวมาคัสแรชฟอร์ด ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่ทีมนะครับ โดยมีการวางแผนเรียกว่าโอ้โหสลับซับซ้อนมากๆครับ แมนยูนี่อยากจะได้คูโบะใช่ไหมครับ แต่ว่าเรอัลมาดริดนี่มี option ในการที่จะซื้อคูโบะกลับมาอยู่กับทีมก่อน เพราะฉะนั้นเรอัลมาดริดจะไปเอาคูโบะมานะครับจากเรอัลโซซิดาดแล้วหลังจากนั้นครับจะเอาคูโบะเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาการซื้อตัวมาคัสแรชฟอร์ดก็จะเป็นการลดราคาค่าตัวของมาคัสแรชฟอร์ดลงมา มาคัสแรชฟอร์ดนี่ก็กำลังมีการพูดคุยกันนะครับว่าเอ๊ะเขาน่าที่จะไม่ได้อยู่กับแมนยูต่อไปก็ได้นะครับในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ช่วงนี้ดีก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ ทั้งเรื่องของนอกสนามหนักๆแล้วก็เป็นเรื่องของนอกสนามนะครับ แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ยิงประตูได้น้อยมากๆ หลักๆแล้วนี่ก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่านะครับ ไปแทนที่ของ mbappe นี่ถามว่ามานั่งวิเคราะห์ดูบอกว่าเรอัลมาดริดจำเป็นจะต้องไปเอามาคัสแรชฟอร์ดไหม ไม่มีความจำเป็นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเอามาคัสแรชฟอร์ดมาทำอะไรนะเพราะว่ามาคัสแรชฟอร์ดนี่ตำแหน่งจริงๆของเขาก็คือตัวรุกฝั่งซ้าย ซึ่งตอนนี้เรอัลมาดริดมีวีนิซิอุสจูเนียร์อยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปเอา mbappe มาอีก แล้วจะเอานักเตะในตำแหน่งเดียวกันมาอยู่มาพบมันมาอยู่ทีมเดียวกันอ่ะสามคนเพื่ออะไรครับ แค่วีนิซิอุสจูเนียร์กับ mbappe ดิก็ยังยังปวดหัวแล้วนะครับว่าเอ๊ะจะจัดยังไงครับ จะเล่นยังไงอาจจะเล่นเป็นหน้าคู่ก็ได้ ถ้าเอามาคาร์แรชฟอร์ดมานี่โอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมองดูแล้วนี่ไม่น่าจะเป็นความจริงครับไอการที่จะไปเอามาคาร์แรชฟอร์ดมา หรือถ้าหากถ้าเป็นความจริงจริงๆเนี่ย ก็ดูแล้วไม่น่าที่จะ work ครับแผนงานนี้นะนะครับจริงๆแล้ว ถ้าได้ mbappe มานะครับก็ควรจะไปหาซื้อนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งคนก็ได้ ยังดีกว่าซะอีกนะครับศูนย์หน้าหมายเลขเก้าที่แท้จริง แรชฟอร์ดเล่นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าได้ครับแต่ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาเรอัลมาดริดฤดูกาลหน้าแนวรุกมีทั้งทางด้าน วินิซิอุสจูเนียร์มี mbappe มีโรดิโก้นะครับแล้วก็มีเอนดริกอีก เพราะฉะนั้นมันมันไม่จำเป็นแล้วนะครับ แค่นี้ก็น่าที่จะพอแล้วอะนะครับแล้วหลังจากนั้นฤดูกาลถัดไปอ่ะอันนั้นก็ค่อยไปพิจารณาเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์มันน่าจะ make sense มากกว่าครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ